ขอวิธีปฏิเสธเพื่อนบอกไปเลยไม่มีไม่ให้ นะฮะ นะครับ นะไม่ให้นะครับอ้าวเห็นมึงไปเที่ยวอยู่เรื่องของกูไง นะเงินกูหามากูก็เอาไปใช้กับครอบครัวกูนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมายืม ก็เห็นมึงโพสต์ว่ามึงลงทุนแล้วได้กูดีใจของกูผิดตรงไหนเหรอ ถูกไหมแล้วเงินลงทุนที่ได้กูก็เอาไปลงทุนต่อไง เนอะ ใจจืดใจดำแล้วแต่มึงนะครับถ้าใครยืมตังค์ แล้วเราไม่ให้มันแล้วมันโกรธเรา บล็อกแม่งไปด้วยเลยดีกว่า นะครับอย่าไปเสียเวลาเลยอย่าไปเสียเวลาเลยเพื่อนแบบนี้ไม่มีก็ได้ปะวะไอ้ห่า ไม่จำเป็นนะฮะนี่ผมพูดเรื่องเพื่อนหน่อยได้ไหม โอเคไหมฮะเพื่อนเนี่ยบางทีมันคือคนที่เรา โชคร้ายฮะไปอยู่ร่วมห้องกับมัน พอดีเขาจัดรายชื่อแล้วชื่อเราไปรวมกับมันอยู่เป็น30คนในห้องเดียวกันสมมติเป็นเพื่อนสมัยประถมอย่างเงี้ย เฮ้ยคบกันมาตั้งแต่ประถมนะเว้ยทำไมไม่คิดจะช่วยบ้างวะนึกออกไหมฮะเราเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ กูไม่ได้เลือกเพื่อนเองนะไอ้ห่า เขาจัดเรียงเลขที่แล้วกูก็ไปอยู่ติดอยู่ห้องเดียวกับมึงอ่ะกูโชคร้ายชิบหายเลยมีเพื่อนอย่างมึงเนี่ย โตมาแล้วก็ยืมแต่ตังค์ไอ้ห่า ถูกไหมไม่รู้เอาเงินไปทำอะไรหมดชีวิต ถูกไหมชวนมาฟังโค้ชหนุ่มนี่เขาให้บริหารเงินให้ดีขึ้นไอ้ห่าก็ไม่ฟัง บอกว่าไม่เอาอะเสียเวลาถูกไหมมีเงินให้ยืมไหมอะไรอย่างเงี้ย บางทีไอ้คนที่เราบอกว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะครับคำว่าเป็นเพื่อนเนี่ยมันต้องสร้างสรรค์และนำมาแต่สิ่งดีๆ ไม่ใช่เอามาแต่เรื่องร้อนใจเรื่องร้อนใจพวกนี้เอาแม่งออกจากชีวิตไปห่า ไม่มีความจำเป็น ไม่ใช่ของจำเป็นในชีวิต ถูกไหม แหมเป็นคนอย่างนี้เขาเรียกคนไม่เอาเพื่อนเอาฝูงหรือเปล่า คนส้นตีนเอามาเป็นเพื่อนทำไมอ่ะ ถูกไหมยืมตังค์ไม่ให้โกรธเอ้าไอ้ห่าแล้วกูไม่มีลูกมีเมียกูไงกูต้องดูแลลูกเมียพ่อแม่กูอีกอ่ะ แล้วมึงเอาไปมึงคิดว่ากูจะโกงมึงเหรอกูไม่รู้กูคิดอย่างนั้นไว้ก่อน ถูกไหม มันไม่มีอะไรมารับประกันเราได้หรอกนะครับ แล้วมาเจ็บปวดมาชอกช้ำแล้วเป็นยังไง เห็นไหม เพื่อนเฮงซวยมีทำไมฮะ กราบเรียนด้วยความเคารพ ผมตอนเป็นหนี้18 ล้าน เพื่อนหลายๆคนที่เป็นเพื่อนสนิท กินข้าวด้วยกันทุกมื้อสมัยเรียนน่ะ แม่งยังไม่รู้เลยผมเป็นหนี้ จนผมเคลียร์หนี้จบ มันมานั่งฟังทอล์กโชว์ผมมันถึงรู้ว่าเอาไอ้เหี้ย ชีวิตมึงขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน แล้วทำไมมึงไม่บอกกู มันบอกได้ไงอะ เราเพื่อนกันเฮ้ย เพื่อนเนี่ยเขามีแต่เรื่องคุยเรื่องดีๆความทุกข์ใจของกูกูเอาอยู่ ไม่กูไม่จำเป็นต้องบอกมึง ถูกไหมมึงมาเจอกูอย่างเงี้ยกินข้าวกันมีความสุขมึงเล่าเรื่องชีวิตมึงเติบโตกูก็มีความสุขใจไปด้วย เห็นเพื่อนเจริญเติบโตยินดีด้วยเพื่อน ไอ้ห่าเขามาคุยกันมีความสุขเพื่อนว่าให้กูตอนนี้ทุกข์มากมีใครให้ยืมสักแสนสองแสนไอ้เหี้ยแม่ง เลิกคบกูหมดเลยถูกไหม ความทุกข์ของกูกูเอาอยู่ ถูกไหม เต็มที่ผมก็ถามบอกเฮ้ยตอนนี้ทำธุรกิจอยู่ไว้เพื่อนใครมีลูกค้าช่วยแนะนำบอกมา เพื่อนมีหน้าที่แค่นั้น เพื่อนมีหน้าที่แค่นั้น เพื่อนไม่ต้องมาเดือดร้อนกับเงินทองกูสิ ถูกไหมเช่นกันเพื่อน ในเมื่อกูไม่สร้างความเดือดร้อนให้เงินทองมึง มึงก็ไม่ต้องมาสร้างความเดือดร้อนให้กู ถูกไหม ขอหยิบยืมเรามีเหตุผลที่จะไม่ให้ บอกโอ้โหมึงนี่ใจดำกับเพื่อนอันนั่นแน่ เห็นไหมฮะ มันไม่จำเป็นผมบอกเลยเพื่อนดีเขาจะไม่พูดอย่างนั้น เพื่อนดีบอกเฮ้ยเข้าใจเพื่อนไม่เป็นไร นะเอางี้ไหมเพื่อนเพื่อนขาดเหลืออะไรเพื่อนทำงานอะไรอยู่เราแนะนำงานให้เพื่อนไหมเพื่อนทำธุรกิจอะไรอยู่วะถูกไหม ไอ้เพื่อนดีๆมันต้องช่วยกันแบบนี้ เฮงซวย นึกออกไหมฮะ <laughs> ยังเจอกูเพื่อนแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยมีเพื่อนอย่างนี้มีทำไมวะจริงไหม <chuckles>